สวัสดีครับวันนี้เหล่าซือขอเล่าครับกลับมานะครับเรายังอยู่กับเน่นะครับฟงวินขี่พายุทะลุฟ้านะครับตอนนี้เป็นภาคที่ 4 นะครับหมู่มารลำพองผยองแดนยุทธนะครับผลงานเขียนของหม่าหย่งเฉิงและชิงตันการแปลของคุณธีรยาและการเรียบเรียงของคุณบัญชาอ่อนดีจากสำนักพิมพ์บูรพัฒน์นะครับคราวที่แล้วเราถึงตอนที่ว่าในพรรคใต้หล้ามีหญิงรับใช้ประจำตัวเนี่ยฟงคนใหม่ครับชื่อเจี้ยนอู่นะครับนางสวมชุดสีดำด้วยทำตัวน่าสงสัยเป็นอย่างยิ่งไม่ทราบว่าเป็นใครแล้วก็ตั้งแต่นางโผล่มากลับมีคนไปบุกคลังอาวุธสะสมของพรรคใต้หล้านะครับแล้วก็ยังทิ้งจดหมายไว้ว่าคนที่บุกรุกคือเฮยถงมาต่อกันตรงนั้นครับวันแรกที่เจี้ยนอู่หญิงรับใช้คนนี้มารับใช้เนี่ยฟงก็ยกน้ำมาให้เนี่ยฟงล้างหน้าล้างตาแต่เช้าเนี่ยฟงก็ล้างโดยดีเพราะปกติเนี่ยฟงก็จะบอกกับคงฉือว่าไม่ต้องตักน้ำนี้มาตนจะหาน้ำมาล้างเองพอวันที่สองเจี้ยนอู่ก็ยกน้ำแกงปอดหมูมาให้เนี่ยฟงก็ชิมดูครับปรากฏว่ารสชาตินี่ไม่ได้เรื่องเลยแต่ก็ไม่ได้บ่นอะไรยังคงดื่มน้ำแกงนั้นอย่างปกติอีก2วันเจี้ยนอู่ก็ยังยกน้ำแกงปอดหมูนั้นมาให้เนี่ยฟงต่ออีกซึ่งเนี่ยฟงก็ให้ความคิดเห็นเรื่องรสชาติไปบ้างว่ามันเค็มไปนิดนึงมันอ่อนหวานไปนิดนึงแต่มันก็ยังไม่อร่อยอยู่ดีแต่ตัวเองก็ไม่ได้แสดงอาการก็ยังดื่มไปโดยดีในคืนวันที่ 5 เจี้ยนอู่พอเสร็จงานจากตำหนักวาตะแล้วนางก็กลับไปพักผ่อนที่ห้องสะบัดรองเท้าทิ้งออกกระโจนตัวลงบนเตียงนอนทันทีพลันมีเสียงบุรุษดังขึ้นว่าแม่นางเจี้ยนอู่แค่น้ำเสียงก็เหมือนเยาะเย้ยราวกับว่าเจี้ยนอู่นี้ไม่ใช่ชื่อจริงของนางเจี้ยนอู่ดูเหมือนไม่ตกใจเอ่ยว่าข้าไม่น่าคิดว่าจะสยบเนี่ยฟงเลยต้องไปทำงานเป็นหญิงรับใช้เหนื่อยสายตัวแทบขาดเสียงบุรุษลึกลับเอ่ยต่อว่าข้าบอกเจ้าแล้วสยบเนี่ยฟงนั้นมันไม่ง่ายโดยเฉพาะสตรีที่ชอบกล่าวคำหยาบคายเช่นเจ้าเจี้ยนอู่ตอบว่าแล้วทำไมถึงจะมีแค่ผู้ชายเท่านั้นเหรอที่สามารถกล่าวคำหยาบได้เสียงลึกลับตอบว่าไม่ใช่เฉพาะผู้ชายแต่เนี่ยฟงเป็นผู้ชายที่ไม่พูดคำหยาบเจี้ยนอู่ฟังแล้วก็เห็นจริงถึง5วันนี้จะไม่นานแต่กิริยาคำพูดของนางก็ไม่น่าที่จะมีใครทนได้แต่กระนั้นเนี่ยฟงก็ไม่เคยพูดจากับนางหรือใครๆด้วยคำหยาบเลยเสียงลึกลับเอ่ยต่อว่าไม่ว่าเจ้าจะสยบเนี่ยฟงด้วยวิธีอะไร ข้าจะมาเตือนเจ้าว่าเจ้าเหลือเวลาแค่7 วันเท่านั้นถ้าเจ้าสยบเนี่ยฟงไม่ได้เจ้าจะต้องกลับไปยังที่ของเจ้าเจี้ยนอู่ตอบว่ารู้แล้วรอให้เนี่ยฟงไว้ใจข้าอีกสักหน่อยข้าจะใส่ยาที่ทำให้เนี่ยฟงเนี่ยเป็นทาสของข้าท่านไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกเช้าวันรุ่งขึ้นเจี้ยนอู่ก็ยังยกน้ำแกงไปให้เนี่ยฟงอีกแต่วันนี้เนี่ยฟงกลับไม่อยู่ในห้องผ้าห่มก็พับไว้เรียบร้อยแสดงว่าเนี่ยฟงไม่ได้รีบร้อนออกไปนางจึงนั่งรอเนี่ยฟงอยู่ในห้องรออยู่นานจนนางเริ่มไม่พอใจคิดว่าดีละอุตส่าห์ทำน้ำแกงมาให้ไม่อยู่ก็ดื่มเองก็ได้แต่พอนางดื่มลงไปต้องพบกับความจริงที่ว่าน้ำแกงฝีมือนางเนี่ยมันกินไม่ได้เลยเนี่ยฟงดื่มเข้าไปได้อย่างไรพลันลุกขึ้นหันมาทางประตูเห็นเนี่ยฟงยืนอยู่เนี่ยฟงชิงพูดก่อนว่าขอโทษทีข้ามีธุระทำให้ดื่มน้ำแกงของเจ้าไม่ทันเพราะข้าไปทำนี่มาให้เจ้าแล้วก็เอาชามน้ำแกงที่หอมกลุ่นยื่นให้เจี้ยนอู่แต่เจี้ยนอู่เพิ่งจะน้อยใจที่ตัวเองทำน้ำแกงไม่อร่อยเห็นเนี่ยฟงยื่นน้ำแกงหอมๆมาอย่างนั้นก็คิดว่าเนี่ยฟงล้อเลียนนางเยาะเย้ยนางนางที่ร้องด่าว่าท่านไปตายซะแล้วก็วิ่งออกไปจากห้องนางกลับชนเนี่ยฟงจนชามน้ำแกงของเนี่ยฟงตกลงบนพื้นแตกกระจายเจี้ยนอู่วิ่งมาตามทางเดินนึกด่าเนี่ยฟงอยู่ตลอดเวลาพันพบคงฉือเดินสวนมาคงฉือถามว่าเป็นยังไงได้ดื่มน้ำแกงหรือยังคุณชายฟงเนี่ยมาขอร้องให้ข้าสอนให้ทำน้ำแกงปอดหมูให้คุณชายฟงบอกว่าจะเอาไว้ให้เจ้าลองชิมดูที่แท้ทั้งคืนเนี่ยฟงไม่ได้กลับห้องเลยแต่ไปหัดทำน้ำแกงมาให้เจี้ยนอู่ทำให้เจี้ยนอู่รู้สึกผิดจึงวิ่งกลับไปที่เรือนวาตะเจี้ยนอู่เห็นว่าในห้องชามน้ำแกงที่นางทำแตกไว้เนี่ยฟงเก็บเรียบร้อยแล้วและเนี่ยฟงก็กำลังดื่มน้ำแกงของนางอยู่เจี้ยนอู่กล่าวขอโทษเนี่ยฟงโดยดีและถามว่าน้ำแกงของข้ามันไม่อร่อยท่านดื่มไปได้อย่างไรเนี่ยฟงอธิบายว่าน้ำแกงของแต่ละคนก็มีรสชาติเป็นของตัวเองข้าเคยดื่มน้ำแกงของท่านแม่ท่านพ่อคงฉือต้วนล่าและก็ของเจ้าแต่ละคนมีรสชาติเป็นของตัวเองเจ้าไม่ต้องกังวลไปหรอกแต่วันนี้ข้าเหนื่อยแล้วดังนั้นเจี้ยนอู่จึงได้แต่ถอยหลังออกมาปิดประตูแต่ดูจากท่าทางของเนี่ยฟงแล้วก็ไม่เห็นว่าจะอ่อนเพลียตรงไหนหรือเนี่ยฟงต้องการที่จะไล่ตนออกมาแค่นั้นนางจึงซุ่มดูอยู่ภายนอกตำหนักวาตะไม่นานนางก็เห็นเนี่ยฟงออกมาจากห้องนางลอบติดตามเนี่ยฟงไปห่างๆเพราะนางรู้ว่าเนี่ยฟงคงไม่ปล่อยให้ใครติดตามไปโดยง่ายนางติดตามเนี่ยฟงออกจากพรรคใต้หล้าไปถึงจุดหมายของเนี่ยฟงกลับอยู่ที่เมืองเทียนหลินด้านล่างของพรรคใต้หล้าเนี่ยฟงไปหยุดเคาะประตูศาลเจ้าร้างแห่งหนึ่งมีหญิงชรามาเปิดประตูส่งเสียงทักทายกับเนี่ยฟงว่าเซียวมา เจ้ามาแล้วเหรอคราวนี้หายไปไหนมาตั้งเดือนกว่าเนี่ยฟงก็ตอบไปว่าไปเดินทางมาไกลมากเลยซึ่งเวลาที่เนี่ยฟงหายไปก็คือตอนที่เนี่ยฟงไปนครไร้ทัดเทียมนั่นเองแล้วเนี่ยฟงก็ถามว่าเงินที่ข้าทิ้งไว้ให้เนี่ยพอไหมท่านยายหยงท่านยายหยงตอบว่าพอสิเกินพอเลยเนี่ยฟงบอกว่าวันนี้จะมารบกวนท่านยายหยงอีกแล้วท่านยายหยงบอกว่าวันนี้เจ้าจะมาเยี่ยมญาติอีกเหรอท่านยายหยงพาเนี่ยฟงไปยังแท่นวางป้ายบรรพบุรุษเจี้ยนอู่ลอบมองเข้าไปข้างในเห็นบนแท่นบูชามีป้ายบูชาแปะกระดาษแดงเขียนชื่ออยู่9ป้ายเป็นชื่อเนี่ยเหยินหวังเหยียนอิงป้าหวินฉือล่างสวงเสี้ยหยวนเทพมารดอนธรรมดาการจุดธูปบูชาคนที่ยังไม่ตายก็ถือว่าเป็นการขอพรให้กับคนเหล่านั้นมีอายุยืนยาวและมีความสุขเจี้ยนอู่เห็นชื่อบิดามารดาของเนี่ยฟงก็เข้าใจเพราะเคยได้ยินประวัติมาบ้างแต่สงป้าฉินซวงปู้จิ้งหวินคงฉือต้วนล่างก็รู้ว่าเนี่ยฟงก็คงไม่อยากให้ท่านยายหยงรู้ว่าคนเหล่านี้เป็นใครก็เลยเขียนไว้เฉพาะชื่อเพราะขนาดชื่อของตนเองเนี่ยฟงยังให้ท่านยายเรียกว่าเสี่ยวมาเลยเนี่ยฟงหยิบป้ายขึ้นมาอีก3ป้ายบอกกับท่านยายว่าข้าขอวางป้ายอีก3ป้ายนะป้ายที่1เขียนว่าท่านยายหยงท่านยายเห็นก็น้ำตาไหลออกมาเนี่ยฟงบอกว่าข้าหวังว่าท่านยายจะมีอายุยืนได้มีโอกาสไปอยู่กับลูกกับหลานพร้อมหน้าพร้อมตานะป้ายที่2เขียนว่าม่งท่านยายถามว่าคนเนี่ยเป็นใครเนี่ยฟงตอบว่าเป็นสตรีผู้หนึ่งที่เสียสละให้ข้ามีชีวิตต่อไปป้ายที่3เขียนว่าเจี้ยนอู่เนี่ยฟงบอกว่านางเพิ่งเข้ามาเป็นหญิงรับใช้ของข้านางดูแลข้าต้มน้ำแกงให้ข้าตั้ง5วันติดๆแล้วถึงนางจะดูแปลกไปบ้างแต่ข้าเชื่อว่าภายหลังนางคงเปลี่ยนแปลงได้ตอนแรกก็คิดว่านางจะคิดร้ายกับข้าแต่หลังจากนั้นก็คิดว่าจริงๆนางก็มีจิตใจที่ดีงามไม่ใช่คนเช่นนั้นแน่เจี้ยนอู่ที่ลอบมองอยู่เช่นนั้นมีหรือจะไม่ละอายใจนางตัดสินใจที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้กับเนี่ยฟงเป็นการตอบแทนถึงแม้แผนนี้จะไม่สำเร็จนางก็จะยินยอมกลับไปอยู่ในที่ของนางแล้วนางก็เดินทางกลับภาคใต้ล่าก่อนเนี่ยฟงนางตรงไปหาขงฉือแล้วขอร้องขงฉือบางประการเทศกาลไหว้พระจันทร์วนมาอีกรอบหนึ่งครับทุกคนในภาคใต้ล่าเนี่ยล้วนยินดีที่จะได้เฉลิมฉลองกันมีแต่เนี่ยฟงที่จะจิตใจยังคิดถึงแม่นางม่งอยู่ไม่มีกระจิตกระใจจะลื่นเริงอะไรได้ พาเอาเจี้ยนอู่ที่คอยรับใช้ติดสอยห้อยตามก็ต้องเฉาไปด้วยหนำซ้ำ3 วันที่ผ่านมานี้นางก็ไม่ได้ต้มน้ำแกงนั้นให้เนี่ยฟงเหมือนก่อนคนที่สงสัยในตัวของเจี้ยนอู่เนี่ยยังมีต้วนล่างอีกหนึ่งคนต้วนล่างสังเกตดูว่าตั้งแต่เจี้ยนอู่ปรากฏตัวขึ้นมาหัวหน้าคนรับใช้ก็หายตัวไปดังนั้นจึงลอบเข้าไปหาเอกสารประจำตัวของเจี้ยนอู่ที่อยู่ในห้องนอนของหัวหน้ารับใช้พบเห็นจดหมายที่เกี่ยวข้องกับเจี้ยนอู่และความเป็นมาของนางจึงคิดจะเปิดโปงแต่กลับถูกเจี้ยนอู่พบเข้าพอดีนางจึงเข้าขัดขวางต้วนล่างและขอร้องให้นางต้มน้ำแกงให้กับเนี่ยฟงอีกชามหนึ่งก่อนเหตุการณ์ต่อสู้ของเจี้ยนอู่และต้วนล่างถูกลอบมองจากเฮยถงและตักมอหิมะดังนั้นเจี้ยนอู่ย่อมไม่ใช่เฮยถงตักมอหิมะถามว่าท่านรู้หรือไม่เจี้ยนอู่เนี่ยเป็นใครเฮยถงตอบว่ารู้สิเพราะข้าได้อ่านจดหมายฉบับนั้นเช่นเดียวกันแต่ข้ายังไม่บอกท่านหรอกข้าไม่เข้าใจเลยฉะไหนคนเราถึงงมงายกับความรักได้ขนาดนี้ข้าเลิกคิดเรื่องพวกนี้ไปตั้งนานแล้วตอนเนี้ยมีแต่แก้แค้นเท่านั้นตักมอหิมะถามว่าถ้ามีคนดีๆหวังดีคอยดูแลท่านอย่างดีมารักท่านล่ะท่านจะรักมันไหมเฮยถงถามว่าใครจะมารักสตรีเช่นข้าท่านหรือไงตักมอหิมะตอบว่าก็สมมุติว่าถ้าเป็นข้าล่ะเฮยถงหันมาบอกว่าไม่สมมุติมันเป็นไปไม่ได้เราคบหากันเป็นสหายมานับ50 ปีไม่มีทางหรอกแล้วนางก็โลดแล่นออกไปหันมาบอกกับตักมอหิมะอย่างอารมณ์ดีว่าข้าจะบอกท่านว่าเจี้ยนอู่เป็นใครที่แท้นางก็คือบุตรสาวของสงป้าที่นามว่าโยลั่วตักมอหิมะตกตะลึงเพราะชื่อโยลั่วไม่ว่าผู้ใดก็ต้องเคยได้ยินแต่ถึงกับไม่เคยมีใครเห็นหรือรู้ว่านางอยู่ที่ไหนแม้แต่ศิษย์ของพรรคใต้หล้าเองแล้วทำไมคุณหนูเช่นนางจึงต้องมาปลอมตัวเป็นหญิงรับใช้ของเนี่ยฟงในสุสานร้างแห่งหนึ่งบุรุษชุดคลุมแดงฝึกวิชาโคจรลมปานมาในที่นี้ถึง3 ปีแล้วบนหลังของมันแบกม้วนคัมภีร์พระสูตรมากมายรัศมีพลังคุ้มกายขนาดแมลงตัวหนึ่งบินไปชนยังต้องกระเด็นกระเด็นทะลุผนังหินออกมาอีกด้านหนึ่งนับว่าเป็นการรบกวนการฝึกของมัน มันทดสอบวิชานี้ขั้นที่ 12 ที่ฝึกสำเร็จโดยการใช้นิ้วจิ้มไปที่คัมภีร์ตัวหนังสือจากม้วนคัมภีร์พลันลอยขึ้นหมุนวนมันสะบัดนิ้วไปครั้งหนึ่งตัวหนังสือที่ลอกหลุดออกจากคัมภีร์ปะทะผนังหินจนแตกวิชานี้ชื่อว่าปราศจากพระสูตรไร้มรรคาบุรุษผู้นี้เอ่ยกับตัวเองว่าถึงเวลาที่ต้องชำระแค้นสักทีเฮยถงแล้วมันก็เรียกพญาแดง ค้างคาวสีแดงเลือดให้บินตามไปบุรุษผู้นี้เป็นคู่แค้นของเฮยถงนามว่าเจ้าคัมภีร์มารกลับมาที่พรรคใต้หล้าครับโยลั่วหรือว่าเจี้ยนอู่หลังจากให้ขงฉือสอนต้มน้ำแกงปอดหมูนั้นแล้วคืนนี้ก็จะเป็นคืนสุดท้ายที่นางจะได้ดูแลเนี่ยฟงนางเดินถือชามน้ำแกงมาที่ตำหนักวาตะชุดนางก็ยังเป็นชุดเดิมที่เจอกับต้วนล่างแต่ปลายแขนเสื้อของนางกลับเปื้อนคราบโลหิตนางทำเช่นไรกับต้วนล่างบุตรีคนเดียวของสงป้าไฉนต้องทำอะไรเช่นนี้ด้วยชีวิตของโยลั่วก็น่าจะสุขสบายเป็นคุณหนูพรรคอันดับหนึ่งในยุทธภพแต่ชีวิตของนางก็หาเป็นเช่นนั้นไม่มารดาของนางเสียชีวิตหลังจากคลอดนางและสงป้าก็เริ่มแสวงหาความเป็นใหญ่ในยุทธภพตอนนาง4 ขวบสงป้าเริ่มมีชื่อเสียงโด่งดังจนทำให้นางไม่มีเพื่อนเลยพออายุ6 ขวบสงป้าก็ก่อตั้งพรรคใต้หล้านี้ขึ้นมีคืนหนึ่งศัตรูบุกเข้ามาในพรรคนางเกือบถูกทำร้ายแต่สงป้าก็เข้ามารับดาบแทนนางในที่สุดก็สังหารศัตรูผู้บุกรุกนั้นได้หมดสงป้าเริ่มสำนึกว่าจุดอ่อนของตนอยู่ที่โยลั่วแต่จะให้บิดามาฆ่าบุตรสาวก็คงจะไม่ใช่เรื่องสงป้าก็เลยเกณฑ์ให้คนขุดบึงน้ำใหญ่เป็นทะเลสาบกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตาแล้วก็สร้างบ้านพักหลังหนึ่งให้โยลั่วอาศัยอยู่กลางทะเลสาบนั้นแรกๆสงป้าก็มาเยี่ยมเยือนทุกๆวันแต่นานไปก็เริ่มเป็นอาทิตย์เป็นเดือนซึ่งการเดินทางเข้าไปที่บ้านพักนี้เดินทางได้ทางเรือได้อย่างเดียวพอเหตุการณ์ผ่านไปเป็นเดือนเป็นปีจนหลังๆนี้สงป้าก็ไม่ได้ไปเยี่ยมเยียนนางอีกเลยโยลั่วจึงมีอาการเรียกร้องความรักความสนใจจากบิดาโดยการพูดจาหยาบคายเอาแต่ใจแต่สงป้าก็ไม่ได้สนใจอะไรในตัวนางเลยนางเติบโตมาโดยการฝึกวิชาตามคัมภีร์ที่สงป้าทิ้งไว้ให้ในบ้านนั้นตลอดมาจนมาเมื่อไม่กี่วันก่อนโยลั่วได้หลบหนีออกจากบึงใหญ่ได้แต่ก็ถูกสงป้าพบเข้านางจึงขอร้องอ้อนวอนนางอยากออกไปเผชิญโลกบ้างตอนแรกสงป้าก็ไม่ยินยอมแต่นางก็ขอร้องแล้วขอร้องเล่าจนสงป้าเกิดความคิดที่ว่าถ้านางได้รับบทเรียนและพ่ายแพ้ไปเองนางคงจะต้องยอมรับและกลับไปอยู่ที่ทะเลสาบนั่นจึงยื่นเงื่อนไขให้นางว่าภายใน15 วันนางจะต้องสยบฟงหวินคนใดคนหนึ่งให้ได้เพราะสงป้ามั่นใจว่าศิษย์ทั้งสองไม่มีทางที่จะถูกนางสยบได้แต่โยลั่วที่ดื้อรั้นจะไปรู้ทันบิดาของนางได้อย่างไรดังนั้นนางจึงเลือกเนี่ยฟงเพราะนางได้ยินมาว่าเนี่ยฟงเนี่ยเป็นคนอารมณ์ดีเข้าถึงได้ง่ายกว่าเทพมรณะอย่างจิ้งหวินจึงให้หัวหน้าคนรับใช้ มอบนางให้เป็นหญิงรับใช้ประจำตัวของเนี่ยฟงแทนคงฉือและถ้าอยู่ๆเจี้ยนอู่โผล่มาจะต้องมีคนสงสัยและสอบถามหัวหน้าคนรับใช้แน่ดังนั้นหัวหน้าคนรับใช้จึงต้องหายตัวไปก่อนและก่อนดำเนินแผนการนี้สงป้ายังให้นางกินยาพิษที่มีฤทธิ์15 วันเพื่อไม่ให้นางหลบหนีไปกลางคันอีกด้วยคืนนี้น้ำแกงปอดหมูที่นางตั้งใจทำให้เนี่ยฟงก็ไม่ได้ใส่ยาหลอนประสาทเพื่อควบคุมเนี่ยฟงตามที่นางคิดไว้เป็นเพราะสองสาเหตุก็คือเนี่ยฟงเคยอดหลับอดนอนต้มน้ำแกงให้นางและเนี่ยฟงตั้งป้ายอายุยืนให้นางด้วยทำให้นางซาบซึ้งใจต่อเนี่ยฟงพลันมีเสียงสงป้าเอ่ยขึ้นว่าเจ้าดูหดหูนะวันนี้วันสุดท้ายแล้วเจ้ายังสยบเนี่ยฟงไม่ได้อย่าพยายามต่อไปเลยโยลั่วคุกเข่าอ้อนวอนขอร้องว่าขอเพียงให้เนี่ยฟงดื่มน้ำแกงนี่ก่อนข้าจะกลับไปที่กลางทะเลสาบนั่นสงป้าถามว่าทำไมเจ้าจะต้องคุกเข่าขนาดนี้โยลั่วตอบว่าเพราะว่าข้าชอบเขาสงป้าไม่คิดว่าบุตรีของตัวเองเนี่ยจะถูกเนี่ยฟงสยบไว้เองแต่โยลั่วก็เอ่ยว่าขอให้ข้าเห็นเนี่ยฟงดื่มน้ำแกงนี้เท่านั้นข้าจะกลับทะเลสาบทันทีสงป้าก็ใจอ่อนยินยอมโยลั่วจึงเดินถือน้ำแกงไปรอเนี่ยฟงในตำหนักวาตะครับเหล่าซือขอเล่ากับฟงหวินขี่พายุทะลุฟ้าภาคที่ 4 หมู่มารลำพองผยองแดนยุทธในตอนนี้หยุดตรงนี้ไว้ก่อนครับเรารู้แล้วครับว่าเจี้ยนอูก็คือโยลั่วบุตรสาวคนเดียวของสงป้าครับไปไปมามากลับมาหลงเนี่ยฟงซะอย่างนั้นแล้วก็นางก็เตรียมน้ำแกงปอดหมูที่นางหัดทำมาจากหงฉือจะให้เนี่ยฟงดื่มเป็นครั้งสุดท้ายและนางก็จะกลับไปอยู่กลางทะเลสาบอีกครั้งหนึ่งครับคราวหน้าความรักของเนี่ยฟงกับเจี้ยนอู่หรือโยล้วนจะลงเอยอย่างไรมาติดตามกันต่อครับสำหรับวันนี้เหล่าซือขอเล่าขอบคุณครับอย่าลืมการอ่านเสริมสร้างจินตนาการและสติปัญญานะครับถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามให้กับทางโรงเตรียมด้วยละกันแล้วก็อย่าลืมกดระฆังไว้จะได้ไม่พลาดตอนใหม่กันสำหรับเรื่องเล่าอื่นๆก็กดกันที่หน้าจอดูกันได้เลยนะครับฝากกดชื่นชอบและแบ่งปันกับชาวยุทธท่านอื่นๆด้วยละกันขอบคุณครับ